อันให้กระโท
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสพโชคครับ
มานี่ข่อยก็เลยบอกว่าวันนี้ข่อยสิถือสามตัวละสองตัว
ช่วงนี้บ่ายๆก็เห็น FC ของเจ้จินดามาครับเพิ่นมา
เห็นว่า เพราะว่ามันเป็นแค่แนวทางแม่นบ่เนาะการที่เพิ่นจุดธูปเพิ่นซองหาตัวเลขแนวทางไปให้เฮาเนี่ยเบิ่งแล้วก็เฮาก็พิจารณาเบิ่งว่าตัวนี้มันช่องสิออกบ่ตัวนี้มันซึ่งสิแม่นบ่อุ้ยบ่มักตัวนี้อุ้ยเกี่ยออกก็น่านะแต่ข่อยสิเป็นคนจังซี่ตัว
ครับ หลายผู้หลายคนครับ
เออ อันนี้ข่อยก็เว้าว่าข่อยฝันเป็นจังซี่ก็เป็นแนวทางเนาะหมู่เราเอาไปซื้อ
มาน นิมนต์
สิมาเผาอันเฮียนข่อยพุ่น
คนน่ะเอา มิแต่เอา อันเสียบ่เอาเนาะ คนเฮา
จังไหนจังว่าเป็นจังซั่น
ยายนี่นะว่าพี่
ข่อยว่าโอ้ยคุณพี่เอ้ยว่าซั่น
ยับเข้าไปครับคุณแม่ยับเข้าไปครับ
พี่ยาย
ยับกับมาใกล้ๆข่อยนี่นะ
เข้าไปใกล้ๆเล่ารถ
นี่ข่อยบ่ได้ยินเนี่ย
ยับเข้าไปครับ
อย่ามาหาเรา
สิ
ยับเข้าไปอีก ยับเข้าไปหาเล่าคุณเล่าเว้าดีเว้าม่วนจังหยังไปนั่งตัก
ไปนั่งตักแล้วหมดแม่
นั่งมา
เราเว้าดี
บาด
เคยเห็นแต่ใน YouTube
แม่กับผู้งามคือเจ้าน่ะผู้
ฟัง
งาม เออ เป็นจัง
จนจิตใจอยู่ไกลไปได้ก็นำมาบ่ทัน
มาบ่ท่านเพิ่นแหล้ว
มื้ออื่นนี่หันทางเด้อเมื่อวันที่27หันผู้ขาค่ะ
เด้
สีอันปั้นองค์ปู่ องค์ปู่ล่อล่อปู่องค์นี้นะเพิ่นบอกโชคบอกลาภให้ผู้ข่อยถือเลขเนาะ แต่ว่าก็เลยอันงวดบางยานนี่อันเดียวไปอัน งวดบางยานนี่ไปออก YouTube ก่อน446 7675แม่นบ่
แม่น
เสร็จแล้วแล้วมันน่ะมันดังโป้งเป้ง
มันดังโพด
มันดังแห้ง ปูเลยเพิ่นมาโอ้ยจินดาเอ้ยที่ออกไปแล้วมันสิบ่ถือดอกมันบ่ได้แน่นอนเพิ่นว่า เปลี่ยนใหม่ซะหน้าโลออกเบิดเพิ่นว่าข่อยพัดโลบ่ทันแล้ว YouTube เพิ่นออกไปแล้วนะ
แม่นอยู่
แม่นมันนี่ข่อยกันคือมื้ออื่นนี่เลขสิออกกันบ่มื้อแลงนี่ข่อยฝันมื้ออื่นซ้ำมาข่อยตื่นขึ้นมาข่อยฟ้าวโทรหาหมู่ บัดเอ้ยปู่ว่าเขาฝันเมื่อคืนนี่แม่เนาะก็ว่าสิเนาะ อันปู่ว่าเดียวๆเลย19ว่าซั่นอัน446กับ76ปู่ว่าโลถิ่มมันซั่นมันบ่ออก
มันโลบ่ทันเนาะน้องผู้ได้ยินก็ซื้อข้าวซื้อซะแล้วเนาะ
มันโลบ่ทันพวก ข่อยก็โลบ่ทันข่อยก็เบิดหลายแล้วเด้ เออบัดนี้สิย่างแฮงก็บ่ได้มันก้าวบ่ได้แล้ว เออก็เลยโทรไปบอกหมู่ว่าคันมันออกตัวนี้น่ะปั้นองค์ปู่ได้บ่นะ หมู่ก็บอกว่าจัดไปตัวหมู่ก็ว่า หมู่เราจังไหนจังว่าไปซื้อจังไหนจังว่าได้เป็นล้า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 นเขาขึ้นซื้อเขาเชียงใหม่
เราบอกเบอร์แล้ว เราเปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้ว ต้องว่ามาติดตาม
บัดแรกออกมาเขาโทรแซงรถ
มาน้ำเล่านะแม่เนาะ
ข่อยว่าเจ้าได้หลายปานใดแม่ข่อยว่า ข่อยย่างบ่ได้เด้ข่อยไปเบิดอันนั้นข่อยก็เบิดคือกัน
46 กับ 49กับ75
ไม่ มันไปเบิดเลยแล้วมันย่างบ่ได้เลยเด้เห็นบ่ข่อยก็ได้ซ้ำนั้นได้ซ้ำบุญของข่อยนะ
ก็ กันนั่นล่ะ
แต่ว่าก็ยัง
ละงวดเลยจ้ะ
งวดนี้หันปู่เพิ่นบอกข่อยว่าวันที่27น่ะวันเสาร์น่ะถ้าเป็นข่อยผู้เดียวเนี่ยข่อยอีให้ไปแล้ว ถือก็ถือกันแล้วแต่ของเจ้าให้เจ้าไปพิจารณาเบิ่งแล้วแม่นบ่แต่นี่ปู่เพิ่นมาย้ำข่อย
ว่าบ่ให้บอก
ว่าจะถามไอ้
วันที่27นี่
ใหญ่อีหยังก่อน
เพิ่นสิลง
ใหญ่แล้วมาล่ำมื้อนี่
ลูกหลานเพิ่นเองแล้วสิมาเขียนให้เองเพิ่นว่า
บอกเนี่ย
อย่าไปเว้าก่อนเพิ่นก็เลยอั่น บ่ได้เว้า บ่บอกเขียนให้
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
บ่เขียนมื้อวันเสาร์เขียนบ่ได้ตัวเพิ่นสิมาลงเองเพิ่น เพราะว่าเฮเพิ่นน่ะองค์ใหญ่ๆ
วันนี้อันนั้นเด้บัด
เมื่อนั้นไปเอาเจ้าผ้านะ
แหละแม่นบ่ วันนี้หั่นตามภาษาข่อยน่ะบ่อุ้ยสันดานข่อยบอกไว้คือหยังนี่ <laughs> ไปเป็นจั่งซั่น
ไว้อาจารย์พาตรง
อันนี้มันค่าเพิ่น เรื่องตัวเลขตัวรหัสเรียบโชคทรัพย์น่ะ เฮเพิ่นก็มาพอเรียบร้อยแล้ว เพิ่นสิลง ลูกหลานเพิ่นเองแล้วเพิ่นสิมาเขียนให้เอง เพิ่นว่าจังซี่ นั่นนะ หรือว่าเพิ่นบ่เขียนให้ก็สิได้ปล่อยในมื้อนั้นเพิ่นว่าจังซี่คันไปออกตอนนี้ก็แล้วซ่า ปิดบริการก็ว่าแล้วเนาะ
บ่ขาย
เออ
ก็อันไปเนาะ
มันก็บ่เป็นจังซั่น
เจ้มานั่นมันเมื่อนั้นอันอาจารย์ชยาสิมานำบ่
อาจารย์ชยาบ่ค่ะ
จ้า
อันก็บ่รู้นำเพิ่นเนาะแบบว่าอาจารย์ชยานี่เพิ่นปิดเฟซเพิ่นปิดไลน์เพิ่นบล็อกที่หมดอะค่ะก็เลยแม่นจ้ะ
เดี๋ยวนี้
ก็บ่รู้สาเหตุคือกันว่าเพราะอะไรแล้วก็เรื่องอะไร จ้ะ
ก็อันนั้นก็เห็นไปน้ำกัน
ไปนำกันอยู่แต่ว่าตอนนี้
ถามหาน้ำกันเลยล่ะ
แม่นก็ตอนนี้เราเพิ่นก็อยู่ซื่อเพิ่นก็บอกข่อยถามทหารเอกเลย จับโทรศัพท์ขึ้นมาเอาเพิ่นคือบอก ก็ยันมันเกี่ยวกับการทำงานเพิ่นเพิ่นบ่อยากให้ไปยุ่งนำเพิ่นตอนนี้บ่หรือจั่งใดคันเพิ่นใจดีแล้วเพิ่นนั่น เพิ่นใจดีแล้วเพิ่นน่ะ อยากออกมาบอกเฮาเพิ่นก็ออกมาบอกเองดอกนะ ข้อยก็เลยอันก็หยุด เพิ่นให้เฮาหยุดใจเย็นๆ <laughs> คิดว่าจังซั่น <laughs> ข้อยคิดว่าจังซั่นสงสัยเพิ่นบอกเพิ่นหยังเพิ่นเฮาไว้เพิ่นให้เฮาหยุดใจเย็นๆเนาะ นะ
หยุดตั้งหลัก
ตันหลักเพิ่นสิให้อันของปูนี่เจเอาให้ออกหวดนี่จังค่อยหยุดไว้แท้
แม่น ก็บ่รู้คือกัน
เนาะ
เพิ่นหยุดการติดต่อฮะ
อันมื้อนี้ปูเฮาให้ตัวใดคะเจ้ปูเฮาให้ตัวใดมื้อนี้มาเพิ่นแล้วเบิดแล้วเด้
มื้อนี้บ่ค่ะ
จ้า
มื้อนี้หันอัน ครูเพิ่นมาบัดลงประทับลูกสาวเพิ่นตัว เพิ่นให้อ่าน503กับ32อ่ะ เพิ่นให้
503
กับ 32จำมัน
32 สาธุ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ยา มาคูเพิ่นเพราะว่าเพิ่นรอแห้งเพิ่นอยากมียา
อืม
เพิ่นก็เลยลงมา พอดีใจหลายได้มาอยู่ก็เลยตอนแรกเพิ่นก็ยกมือจังซี่เนาะเอาข่อยปึกเนาะข่อยบ่รู้จัก
แม่นล่ะเนาะอืม
นะ ข่อยปึกเนาะ แต่จังได๋ก็ยกมือจังซี่ห้วย ก็เอากระดาษกับปากกามาเพิ่นก็เขียนจักๆๆๆๆมันเป็น503กับ32เพิ่นก็เลยว่าปู่อยากได้หยังเอายาเพิ่นว่า ก็คันแม่นมันสิเป็นตัวนี้ก็สิได้ลูกหลานสิได้สร้างเวียงวังให้ปู่งามๆโลด ยาก็สิได้เฮมาให้ปู่โลดเพราะว่าปู่รอก็ต้องคู่กับยาอื้อสิมันมึงฮู้ดีเนาะ
<laughs>
แล้วก็ไปได้สั้นด้วย
อืม
เออ
โอ้ผู้เสียเหลืองๆอ่ะเพิ่นเป็นลูกสาวปู่ติโอ้ข่อยละบ่ฮู้
แม่ เห็นบ่ข่อยฟ้อนน้ำอยู่ของข่อยฝันไปแล้วเมื่อคืนนี่
โอ้พอข่อยเห็นเจ้าฟ้อนนำหน้าเล่านั่นน่ะ
ข่อยฟ้อนน้ำอยู่ของว่าเราบอกว่ามันสิอยู่ในนี่แหละลูกสาวเราน่ะเมื่อคืนนี้เห็นบ่ข่อยเห็นหาตัวเดียว
อืม โอ้แม่น
เออ
ข่อยก็เห็นหาตัวเดียวเมื่อคืนนี่
แม่น ข่อยมาสวดมนต์นี่ข่อยเห็นหาตัวเดียวไม่ฉะนั้นน่ะลูกกันอยากฮู้จักว่ามันสิเป็นตัวใดตัวใดให้เป็นนิมิตฝันแน่ เพิ่นว่าบ่อื่นมันกูฮู้ดอกลูกสาวกูสิมา
อ
กูสิไปปืระทับลูกกูเองข่อยก็บ่รู้ว่าลูกผู้ใดเนาะก็ฟ้อนนำเจ้าข่อยเมีย
ม
<laughs> เจ้าข่อยอีจ้อยตายมื้อนี้เนาะ จนพุ่นแล้วจนเพิ่นหัวซักลงพุ่นละจังฮู้ว่าเพิ่นมา
<laughs>
หัวซักแล้วเขาก็ไป หงายตึมเลย
โอ้อันนี้ลงแห้งเนาะลงแห้ง
ลงแห้งเพิ่นม่วนหลาย ดีใจหลาย
มันดีใจเนาะ
ข่อย ขึ้นต่อหน้าข่อยเลยเว้ย ข่อยโอ้ได้คือได้ช็อตดีแถวว่าซั่นดอก
มาแห้ง
เรามาแห้งอีหลีครับ
เขาดีใจเนาะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมคือมื้อเช้านี่
เราบ่เคย ว่า เราบ่เคยคิดว่าเราสิได้มาอยู่
ช่ วงเพิ่นล่ำอยู่หั่นสพระโชคก็บ่เข้าใจคือกันเห็นแต่เพิ่นล่ำแล้วเพิ่นชูมือขึ้นก็ได้ถ่ายรูปท่านพอดีครับ
วันนี้เราบอกว่าเราลุกจากรถไปเราตั้งใจเรา
ก็เพิ่งฮู้ว่าเพิ่นเป็นลูกสาวปู่ครับท่านผู้ชมครับ
ตั้งใจสิย่างมาหาข่อยเลยเด้ เมาย่างมาห่อนนี่เล่นมาโอ้ยนี่มนต์ปูข่อยว่า
ครับสพระโชคนะครับเด้อพี่น้อง
โอ้ยอีพ่อข่อยมาแล้วแล้วก็มานั่ง
คันเมื่อบ้านก็กดเบิ่งให้แน่จากเบิ่งรูปเจ้าของก็ได้ ครับ
ฮะ
พอบอกเพิ่นคันเมื่อบ้านเมื่อซองแล้วก็กดเบิ่งสพระโชคแน่เด้อว่าซั่นดอก
เบิ่งกดติดตามเบิด
ครับโอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
ช่องใดจ้ะ
สพาโชคครับสพาโชคครับ
อันนี้ผู้นี้แฮงบ่ลุกไปใส่นั่งเบิ่งแต่โทรศัพท์
ครับ <laughs>
เราบ่ได้ไปใส่เราเฝ้าผัวเรา
รอค่าโชคกับปูตัวข่อยว่ามันแม่นเด้
ครับสพาโชคครับสอเสือ พาโชค สอเสือแล้วก็เว้นวรรคพาโชคครับ
ประตูเห็ดประตูสามมันงามๆรถแล้วว่ะ แล้วก็แห่องค์ยางมาให้ปูพร้อมปู
อืม
รอเนาะคนเจ้าชู้เนาะเพิ่นน่ะมึงแน่มึงแน่กูรอบ่อีด่าเพิ่นน่ะว้ายอีพ่อไปรอคือหยังเนี่ยเขาว่า
<laughs> พากันมาแต่ไสวะครับโทษ
มาแต่อุดรจ้า
โอ้อุดรธานีคือกันนี่ต้นโอ้ไทบ้านเดียวกันนี่แหละเฮาก็ได้
ยังมาบ่ทันเพิ่น
ครับ
บ้านน้องคุณบ้านมาบ้านน้องคุณ
กินข้าวเมา
ครับ
อันนี้บ่ได้หวงนะคะเด้อ
เจ้าค่อยย่านเจ้าใส่เสน่ห์ข่อย
บ่ได้เฮ็ดนาก็มีข้าวเมากินขาย100พญานี่
เอามากินน้ำ
ครับ
น้ำกันข่อยตั้งแต่ข่อยเบิ่งเจ้าอยู่ใน YouTube ข่อยก็ยัง
เหล้ากินน้ำกัน หาเป็นสายบารมีน้ำเหล้า
นี่แหละครับพี่น้องเพิ่นแฟนคลับของเจ้จินดาครับเพิ่นมาเพิ่นม่วนแห้งครับ
มีเสน่ห์เนาะ กินหน้าไม้กินน้ำเหล้า
สพาโชคก็เลยสิเก็บภาพบรรยากาศนี่ไปฝากพี่ฝากน้องให้พี่น้องเบิ่งแฟนคลับของเจ้จินดาก็เป็นจังซี่แหละครับเพิ่นสวนเสเฮฮาม่วนครับ
ไป
ติดเจ้จินดาได้แม่เนาะหาได้โชคได้ลาภนำ
ครับ ครับ มานี่ก็สิได้โชคได้ลาภกันสุผู้สุคนล่ะนี่ก็ได้พี่น้องเฮาก็ได้
มีโชคมีลาภก็ได้ทรัพย์พร้อม เขาต้องบอกว่าอย่างนั้นมีโชคมีลาภก็ได้ทรัพย์นำ
ครับ แม่เอาได้กินน้ำเพิ่นเพิ่นกินน้ำก็ได้กิน
แม่น
คนละหน่อย
ได้ทรัพย์ตัว เขาครูบอกว่าคันมีโชคมีลาภหรือมากก็ต้องได้ทรัพย์พร้อมมันจะได้ไปเฮ็ดไปสร้างเงาะ อันเวลามาขอก็ขอโชคขอลาภไปเด้อปู่ปุ้ยปู่ก็บ่จักสิให้แล้วก็ว่า เด้อเจะขอทรัพย์ ขอทรัพย์แล้วไม่มาสร้างอยู่ในเมืองไปได้เว้าเป็น
ธนาคารหยังเจจินดา นะ
แม่น
ธนาคารหยัง
เสียแต่เด้อบาทนี่นี่จะไม่แอบอยู่นี่เลยนี่
บัวโอ้ยแอปบ่เป็นอีกแล้วบอก
แล้วซาดแล้วจะยืมสอพระโชคแล้วมาใจายข่อย
ว้าย มาสั่งว่าแต่นอกบ้านเนาะมาสิได้เป็น
ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับสู้ผู้สู้คนขอบคุณเจ้จินดาครับ ครับ
รวยๆค่ะสอพระโชคทรัพย์หลาย
กลับเมื่อบ้านครับกลับเมื่อบ้านก็เปิดเบิ้งเจ้าของในเด้อครับเด้อพี่น้องก็ได้เดี๋ยวจักน้อยผมก็สิไปลงคลิปแล้วขอบคุณหลายๆครับ ครับครับสาธุสาธุครับ
เห็นบ่
อันบ่แม่นสายบุญบารมีบ่แม่นมาหา
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมพี่น้องเพิ่นมาจากอุดรคือกันนี่แหละครับพอดีเพิ่นเป็นแฟนคลับของเจ้จินดาครับ เพิ่นก็มาสวนเสเฮห้าครับครับพี่น้อง ถูกใจก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้ยเนาะ